หากคืนนี้เรา
อ๋อ อุ้ยเส้นเรื่องของพีทเวกันมาแล้ว แอบเห็นว่ามีซิกใหม่อยู่ เฮ้ย
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours.
สวัสดีครับพบกับ Overload คนอย่างล้นวันนี้เราจะมา reaction เพลงแค่เธอของพี่เจฟนั่นเอง Jeff Satur นะครับโอ้ยก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเราล่าช้าไปแบบช้ามาก เพราะว่าติดธุระแล้วก็เออเราทำ react เรา react ตัวที่เป็นตัวเต็มอะคือมีปัญหาลงไม่ได้ แล้วเราอนุมัติแล้วอนุมัติอีกก็ยังไม่ให้ผ่านอะ ก็แบบเฮ้ยท้อแล้วนะ คิดว่าคนอื่นน่าจะได้ดู reaction เราหลังสุดแล้วมั้งเนี่ยจริง ก็ฝาก ด้วยนะครับ ถ้าลงเมื่อไหร่ก็ถ้าขึ้นแจ้งเตือนก็ฝากกดเข้ามาดูด้วยกันนะครับ <laughs> เศร้ามากก่อนอื่นถ้าใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ถ้ามีอะไรเมาท์มอยเกี่ยวกับคินพอร์ชก็เมาท์มอยได้เลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเพลงแค่เธอ Why Don't You Stay ของพี่เจฟกันนะครับ Beyond Cloud KinnPorsche The Series โอ้ยจะบอกว่าเพิ่งรู้ว่า เออจริงๆมันสามารถอ่านชื่อเป็นคิมได้นะ คิมปอเช่อะเพราะว่าเมื่อกี้เพื่อพอสังเกตว่ามันจะเป็นตัว M ได้อะตัว เอ็น เอ็น อะสามารถเป็นตัว M ได้ปอเช่กับพอชก็อ่านแบบ เขียนเหมือนกันแต่อ่านออกเสียงแบบต่างกันอยู่แล้วอะเฮ้ย คือถ้ามีภาคต่อเราแบบ จะยกให้คู่คิมกับปอเช่เป็นคู่หลักก็ ก็ยินดี <laughs> อ่ะ อยากรู้เลยว่าจะมีเนื้อหาซีรีส์เผยออกมาหรือเปล่า โอ้โห
ทุกเรื่องราวที่ผ่าน ทุกคำเคยผ่านไป
เฮ้ยเนี่ยเนื้อซีรีส์
นี้เปลี่ยนไป ไม่มีคุณค่า เมื่อมีเธอเข้ามา ฉันก็เริ่มเข้าใจ
โอ้ อ๋อ เพลงนี้นี่เอง หากคืนนี้เรามองตาอย่างนี้กันเรื่อยไป อ๋อเพลงที่เขาจูบกันตรงท่าน้ำ
อย่างนี้กันเรื่อยไป หากวันนี้
โอ้โหพี่เจ็บ
คงจับมือกันเรื่อยไป
อันนี้นี่อันนี้น่าจะยังไม่ถึง
ถ้าโลกทั้งใบ
อืม
สลายลง ก็คงไม่เป็นไร แค่เธอ
อุ้ย
แค่มีเธอ
อ่า อ๋อ ขอโทษ แล้วก็แล้วก็เพิ่งนึกได้ว่าเป็นเพลงที่เขาที่ที่ที่น้องปอเช่แต่งนี่ว่า เออ ขอขอท่อนเออ เออก็ก็อยู่ในตอนที่ห้าพอดีเลย อ๋อ ก็เป็นเพลงที่น้องปอเช่แต่งแล้วก็ตัวของคิมพี่คิมเองก็ช่วยเล่นเปียโนให้แล้วก็บอกว่าให้แต่งให้จบนะ เออ เฮ้ย หรือว่านี่จะเป็นเพลงที่คิมเอาเพลงของน้องปอเช่มาร้องแบบ ร้องร้องตอนที่ ทำงานหรือเปล่า อืม โอ้ย อ่า why don't you stay โอ้ยเส้นเรื่องของพีทเวกันมาแล้ว โอ้ย
ค้างกันไม่ไปไหน ให้ลองรักตัวเอง ฉันคิดว่าพอทำไว้ หากคืน
คืนนี้เรา นอนตายอย่างนี้กันเลยไปชอบซีนนี้มากซีนเนี้ยเป็นซีนที่ดี
นี้เรายังคงจับ
มือกันเรื่อยไป แค่เราอืมอันนี้ชอบกรีดมาก
แค่เธอ
แค่มีเธอ
ไม่ว่าจะ
อยากให้พี่เจแบบเปิด duet ใน TikTok เลยอยาก duet ด้วยอะ นี่ไงเนี่ยซีนอะไรที่เขาแต่งเพลง แต่งเพลงเกี่ยวกับแบบพี่ชาย ก็คือเป็นเพลงในมุมมองของตัวปอร์เช่ก็ได้ ไหนมีซิทใหม่มาหรือเปล่า แอบเห็นว่ามีซิทใหม่อยู่ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว เนี่ย ใช่ ใช่ เราว่าพีท พีทกำลังโดนมัด โดนทำอะไรอยู่สักอย่างอะ แล้ว เราลักษณะบ้านอะ ไม่รู้อะว่ามันอยู่บ้านใครอะ บ้านเวกันหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ อืม Why? ขนลุกคนขนคอลุกเลย โอ้ my god หยุดก่อน โอ้ย สีหน้าทั้งสองคนไม่ได้ ไม่ได้ยินดีไม่ได้ไอ้นี่เลย ไม่ได้ไปเชิงบวกเลยอะ อันนี้มันคือ spoil หรือเปล่าวะหมายถึง spoil ตอนจบซีซั่นนี้หรือเปล่าอะ ว่าว่าคู่เนี้ยเออเพราะว่าอย่าลืมนะว่าเขาสองคนนี้เขามีดราม่ากันนะ ที่จะรอวันที่จะมาปะทุอะเฮ้ย แล้วแล้วการที่เขามานั่งฟังอะเราอยู่หลบในมุมอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นมุมที่ ที่แบบ อือหือเศร้าอะมันเหงาเออแต่แบบมันก็เศร้าจริงๆอะ โอ้โห แต่อย่างน้อยเราเห็นฟุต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 ซีรีส์ที่ไกลๆมาบ้างแล้วนะว่าเราจะได้เห็นอะไรบ้างอะไรเงี้ย อืม เอ้ย คิม ฉันก็หวังว่าเธอจะต้องใจดีกับน้องนิดนึง <laughs> เฮ้ยคิมปอเช่เนี่ย เออ มันมันอ่านออกเสียงเป็นคิมปอเช่ได้ด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงแค่เธอ Why Don't You Stay ของพี่เจฟนะครับ OST KinnPorsche The Series นะครับ ก็สามารถดูซีรีส์ตัวเต็มได้ที่ ไอชีอีย้อนหลังที่ ไอชีอี ตอนนี้ก็มีลงให้เลยหลังจาก ถ้าเป็นวันเสาร์ก็จะน่าจะเป็น คืน วันอาทิตย์อะเป็นประมาณเที่ยงคืนอย่างเงี้ยเออ แล้วก็สามารถดูสดผ่านทางช่องวันสามสิบเอ็ด เวลา ห้าทุ่มนะครับ แล้วก็ฝาก reaction ช่องนี้ด้วยนะ ก็เราเจอกันใหม่สำหรับ อี พี ที่หกนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน